สวัสดีค่ะ รถอะไรเนาะ แม่ดามาเอา แม่ดามาเอากระถางดอกไม้นะคะ เอาไปปลูกเนาะกระถางดอกไม้ที่แม่ดา อุ้ยดอกไม้นะ เสี้ยนฝรั่ง มาเอาดอกไม้ของแม่ดา รถอะไรเนาะนี่ ถอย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  ถอยตูด มาเอากระถางดอกไม้ ไปปลูกให้เสร็จ เอ้าถอยถอยเข้ามา ถอยเข้ามาข้างใน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วโน่น ลาเต้ พอดี ก็เลยจะปลูกให้เสร็จเนาะ ปลูกให้เสร็จเพราะว่า ถ้าฝนตกมันก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ถม อ้าว เห็นดอกไม้ในต้น ทีนี้เราก็มาทางนี้ ยังเหลืออยู่ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูเนาะ ไป มีบุญอยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะดอกไม้ที่ปลูกเนาะ มันไม่เห็นค่ะมันมืด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดู มีบุญ จำปาไม่เห็นเลย ไม่รู้จำปาหายไปไหน จำปาเอ้ย จำปาอยู่ไหน อิ่มแล้ว
ใครใคร พี่โก
โอนส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางเสียค่าส่ง
นั่งไกลเลย
เดี๋ยวทำยังไงนึงเนี่ย อ้าวโฆษณาลง
คุ้มเป็นคุ้มเลย
ลุงพันธุ์มาจ้ะป้า มาเฮ็ดหยัง พากันไปร้องเพลงผู้ เออลอยจนพ้องล่มโลด
แกไปขี่มอเตอร์ไซค์
มาค่ะ ตุ้มโฮมมื้อเย็นนะคะ
ใช่ขอเพลงสุดท้ายเพลงรักเดียวอยู่
ตุ้มโฮมมื้อเย็นนะคะแม่ดากินก่อนแล้วนะคะ
โย่
เพลงรักเดียว
เขาบอกว่าถ้าผัวเราไปเที่ยวนอกบ้านเนี่ย ไม่ต้องรอกินข้าวทุกคน กินเสร็จแล้วล้างถ้วยล้างจาน
เออ
ผมเสร็จทิ้ง
เออ
ต้มทิ้ง
ความทิ้งไว้เลย
อันนั้นตำอะไรน่ะ
สองวงนะคะ
ตำนั่นเหรอ
ทาแป้งหน่อยว่าฉันว่าอาบน้ำเดียว
ทางนี้ก็
ตำกี่ครกสองครกเหรอ
เลย นี่มนลงเป้าฉันว่า
เมนูพิเศษต่ำต่ำต่ำ
ตำตีน
นินทาระยะเผาขนดูเลย
สมมตินะก็เสียจานนะ
นินทาระยะเผาขน
จานด้วยกัน
ทางโน้นก็จะอีกวงหนึ่งนะคะ
ดูเลย โอ้โหทำไมไม่กิน
วงหนุ่มๆนะคะ
ไม่หยิบใส่สองสามคำอยู่
ทางโน้นวงหนุ่มๆ
ไม่ถ้าถ้าไม่พูดนี่ก็คือไม่หยิบ
ไม่กินก็ได้รอเมียอะลองตรง รอกินกับเมียอะ
ยาพาไม่สบายเหรอคะ ที่หูเขามันหู
นี่พ่อฟื้นนะคะ
ไม่หน่อยก็
ผู้บ่าวบ้านนาแล้วก็บ่าวมืดนะคะแล้วก็น้องจิโก้นะคะ
เช็คบินแล้วครับ
อย่าอย่าถึงตาพี่นะ น้อง
เออ
ทางนี้ก็แอด
นุ่งขึ้นรถด้วย
ไอ้จ้าผมหยอดละ
มินนะคะมาจากกกอกนะคะ
มันเปล่าเช็คบิน
เออถ้าน้องไม่นุ่งมันรีบขึ้นเลยน้องเหรอ
ผมก็ไม่นุ่งพี่ก็ไม่ทำเลยเลย
ร้านตัดผมจะได้สิตัดดึกตัดเดือนปานนี้แท้
ว่าว่า
ไป
เออ
อืม
กินกาแฟมากินหรือเปล่าสันว่า
ไป
กินน้ำสันตัว
ไปไหนเนาะมันแอลน้ำกลนกระเสาผม
อืม
เรื่องเที่ยวขอให้บอก
สามกล่องเก้าร้อยนะคะทุกคน กินพร้อมขายของพร้อมจมพร้อม
ทำงานไม่ต้องเรียกแต่เรื่องเที่ยวขอให้บอก
อืม
ได้งานรอบด้านเด้อข่อยเด้อบ่ธรรมดาได้จมเป็นผัวพร้อมขายของพร้อมกินข้าวพร้อม
อืม
อืม
ไอ้นาไปเมาแล้วเหรอ ฮะหรือแกไปตามเพื่อนแก
คุณตุ๊กกี้ทำลาบอร่อยมาก
ไอเดี๋ยวคืนนี้พี่ไลฟ์ต่อต่อนะ
ที่
หืม
ลูกว่าช่วย
ร้านตัดผมทุกวันนี้เปิดจนเที่ยงคืนมาสันว่า
ไม่ได้ อร่อยไหมสาวบ้านนาโอ้
โยกมันเปิดดึกเปิดเดือนน่ะ
ข้าวจะหมดกระติบเลยนะ
มันมันยินเสียงใครมา
วันนี้มาจริงเหรอ
บ่มีคนมาเหรอครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เมาบ้าอะไรกำลัง
อย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะ
แอดมินกลับค่ะคุณสุวรรณา
ที่มันติด
อืม
เขามีพลขับ
ยาพาไม่สบายจริงๆค่ะว่างั้น
โอเคค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะ ที พี Coffee ที พี โกโก้เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซปนะคะ
โอ้ยแอดมินซื้อเด้อสติ๊กเกอร์เด้อ
หรือว่าน้องใหม่นะคะกำลังมาแรงนะคะ คอลลาเจน
อ้าว
วิชชีนะคะ
ฟังป้าอยู่ดีโฆษณาเฉยเลยสันว่า
คอลลาเจนวิช
ยังล้างกล้อง
อ่า
ชีนะคะ
เฮ้ยกลับมาเห็นจะไล่หวย
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะป้าไม่ห่วงลุงหรอกค่ะป้าห่วงรถตู้
มาจากคิดจ้างใช่ป่ะ มาให้เบิร์ดนะครับ มาให้เบิร์ด